ขอกราบสบายดีและสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสมองสู่บอน บ่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศ FC ที่เคารพและฮักแพง วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ต้าพี่น้องเซนเก่าเซนเคยพี่น้องจ้ายามแลงๆเฮาก็มาหาอยู่หากินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เลี้ยงครอบครัวอีกแล้ว เนื่องจากว่าน้องเม็ดเพิ่นกะ ช่วงนี้เพิ่นกะกินคาร่ำพี่น้องกินแต่ แนวอ่อนๆเถอะจ้ะ เป็นเนื้อแข็งก็กินบ่ได้เนาะ แม่ต้าก็เลยมาลุยหนองคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตึกปลาอีกแล้วพี่น้อง ตึกปลาอีกแล้วหาอยู่หากินยามแลงๆพี่น้องเอ้ย ถ้าลุ้นถ้าชมนำกันพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะเฮาหาอยู่หากินก็ดี เพราะว่า แม่ต้าไปสวรรค์พาน้องมิดไปอัน อนามัยหรือว่าไปล้างเนาะบาดแผลกะ บ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่า ไปกับรถคิวเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าฟ้าวด่วนไปฟ้าวมาฟ้าวไปฟ้าวมาเขาก็เลย บ่ได้ถ่าย เมื่อมาแรงสิรีวิวให้เบิ่งหรือว่าอัปเดตให้เบิ่งเนาะ บาดของน้องมิด เพิ่นก็อนามัยล้างให้เรียบร้อยแล้ว ได้มาฮอดเฮือนแล้ว แต่ว่า เฮาก็รีบลงมาหาอยู่หากินก่อนพี่น้อง ก็สิได้พาเมื่อแต่เว้นเพราะว่า เมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน สู่เพิ่นกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อาบน้ำอาบในให้คือเก่า เนื่องจากว่าเพิ่นก็ยังเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้พี่น้องยังก้มบ่ได้เพราะว่าแพทย์เพิ่นบ่ให้ก้มเนาะ ก็ยังให้อยู่เป็นธรรมดาแบบบ่ให้ก้มหน้าแบบนี้หั้นนะ เพราะว่า ย่านดังมันเลือดออก มันบ่เซาคัก เฮาก็เลยสละเวลามาหาแต่เว้นพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินตามหนองตามพายเฮานี่แหละ สู่ครอบสู่ครัวเฮากินพี่น้อง ในเมื่อลูกเฮาบ่สบายเนาะหาบ่ได้เฮาก็ต้องสละเวลา หาอยู่หากินเลี้ยงครอบครัวเฮา เฮ็ดแนวใดแหละมันหลีกบ่ได้พี่น้องความเจ็บความเป็น ปกติแต่ละคนก็บ่อยากมีผู้เป็นแล้วก็ไผก็บ่อยากเป็นแต่ว่ามันหลีกบ่ได้พี่น้อง เฮาก็ต้องรับแล้วก็สู้ๆกับมันพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ทุกคอมเมนต์เด้อที่เข้ามาให้กำลังใจแม่ต้าแล้วก็ ครอบครัวแล้วก็น้องมิตรและหะผู้เป็น ผู้พาหั่นแหละขอให้ มีสุขภาพแข็งแรงเว้อทุกท่านทุกผู้ทุกคนเด้อผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ แล้วก็ผู้ที่เม่นเข้ามาแล้วก็ผู้เข้ามาหับดูหับชม ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆทุกท่านทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็ แม่ต้าก็พาพี่น้องมา ตึกแฮอันตึกสะดุ้งอีกแล้วพี่น้องหาอยู่หากินอีกแล้วยามแรงๆ แม่ต้าก็มาตึกสะดุ้งทั้งใส่เบ็ดพี่น้อง เบ็ดก็เสียบปลาไว้อยู่หั่นแหละพี่น้อง เบ็ด 10 หลัง แต่ว่ามาย่อสะดุ้งก่อน ขากลับมาก็สิยามเบ็ดเลาะเมือนำ เอาทุกรูปแบบพี่น้อง หาว่าตัวหนึ่งบ่ได้ก็ตัวหนึ่งได้เนาะ ซ่อยกัน เอาทุกรูปแบบ เพื่อสิมีอยู่มีกินในครอบครัวเฮาพี่น้อง นะ ถ้าเบิ่งถ้าชมถ้าลุ้นนำกันพี่น้องจ๋า ว่าสิได้พอกินแลงหรือบ่ เฮากะฟ้าวหากะฟ้าวเมือเนาะ เพื่อว่าทางครอบทางครัวเฮากะค่ำมากะยากหั้นนะ น้อง ปลาถืกสะดุ้งพี่น้อง โอ้ย เหลือเชื่อพี่น้องเอ้ย บักใหญ่เลย โอ้ย โอ้ย สิออกแล้ว โอ้ย สิออกแล้วพี่น้อง โอ้ย เฮาก็ได้พอกินแลงแล้ว ไว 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 โอ้ย เกือบออกพี่น้องเอ้ย ผู้ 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 โอ้ สองโตเลยภาพเดียวพี่น้อง บ่ฮู้ว่าดันมาจั่งใด มาเจอกันแบบนี้เลย มันมานแล้ว เฮาก็หาอยู่หากินยามแลงๆ ภาพสองพี่น้อง โอ้ เอาก่อนพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ผลงานมื้อนี้ตึกสะดุ้งพี่น้อง หาอยู่หากิน อันนี้คือปลาจีนพี่น้องเอ้ย ปลาจีน อันนี้ปลาอะหยัง ปลาตะเพียนพี่น้อง ปลาปาก โอ้ย เฮาก็หากะมาย่อพี่น้อง ได้สามโตบักใหญ่เลยพี่น้องจ๋า เฮาก็สิได้เมือเฮ็ดสู่ลูกกินแลงเนาะ โอ้ พ่อตาสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ให้พ่อตาลาบบ่ ลาบสู่น้องเม็ดกิน เพราะว่าเพิ่นมักกินได้น้องเม็ด แต่ว่าเพิ่นสิกินกับข้าวเหนียว แต่ข้าวเหนียวก็กินได้ แต่ว่ากินคำบ่ใหญ่พี่น้อง เฮาหาอยู่หากินยามแลงๆ กับหมานพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ โอ้ย บ่ล้มของพี่น้อง สองโตนี่บ่ล้มของ เฮาก็สิเอาเครือมัดเอาเนาะ เอาเครือมัดเอาพี่น้อง ย่อไปอีกก่อนพี่น้อง หาได้ตื่มเนาะ เฮาบ่ได้มามื้อนี้ เฮายาก มื้ออื่นเฮายาก เฮาก็บ่ได้มา เฮาก็หาได้หลายโต เฮาก็ใส่ตู้ไว้พี่น้อง ได้ก็ขอให้มันมานเนาะ เฮายกอีกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ยกอีกก่อน นี่พี่น้อง ปลาเฮาก็ สองโตบางใหญ่ ได้สามโตพี่น้อง โตหนึ่งอยู่ของ สองโตนี่บ่ล้มของพี่น้อง บ่ล้มของ เฮาก็เลย เฮาก็ใส่ทั้งเบ็ดพี่น้อง ตึกทั้งสะดุ้ง แต่ว่าเบ็ดเฮาบ่ถืก เฮาบ่ได้มายามไว้ มันหลอนเบิด เฮาก็เลยสิเมือแหละพี่น้อง ได้พอกินแล้ว ได้ปลาสามโต แต่โตใหญ่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้พออยู่พอกิน เฮาก็สิมาลาบแลงพี่น้อง ให้พ่อตาลาบสู่ครอบครัวเฮากิน เมือนำกันพี่น้อง เมือนำกัน แม่ต้าก็พาเมือหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ เพื่อสิได้อาบน้ำให้น้องเม็ดแน่ เพราะว่าค่ำมาพัดยามเพิ่นหนาว เพิ่นก็เลยสิเกียมเมือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตะเว็นตะเวียงพี่น้อง เมือนำกันพี่น้อง แม่ต้าสิไปแวะเก็บหมากถั่วแน่พี่น้อง อยู่คันหนอง มากินกับลาบปลาพี่น้อง เก็บหมากถั่วยาว มากินกับลาบปลาไปเด้อพี่น้อง เมือนำกันเด้อ เบิดสุขุสุคน เอฟซีทุกท่าน เมือนำกันเด้อ อันนี้หมากถั่วพี่น้อง หมากหุ่ง อันนี้หุ่งขาวแหละ หมากหุ่งดอนสุกแล้ว หมากถั่วข้างเฮานี่ ตาก็มาแวะเก็บเอาหมากถั่ว สิมากินกับลาบปลา ข้างหมากถั่วเฮาก็ยับย่างอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังเป็นเลย เฮาก็มาใส่ปุ๋ย บ่าวต้าหดน้ำ ให้บ่าวต้าหด นี่ โอ้ หมากมัน โอ้ ยับย่างอยู่ โอ้ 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 กำลังเป็นพี่น้อง ถั่วข้างเฮากะ หมากถั่วปีกะพอได้กินอีก หมากถั่วปีกะ แต่ว่าหมากถั่วข้างนี่กะ บาดมันเป็นใหญ่พร้อมกันนี่กะเทื่อละโจมพอเด้อ ข้างนั่นก็มีพุ้น บ่าวต้าหดอยู่ ข้างนี้ก็มี 20 กว่าข้าง 20 กว่าคุ้ม นี่พอได้กินในครอบครัวเฮาพี่น้อง พอบ่ได้ซื้อ บ่าวต้ากำลังเลาะหดอยู่ทางนั้น ในหมากถั่วปีเฮาทางนั้น ถั่วปีก็โอ้ย กูดพี่อะเขา ไปเมือก่อนพี่น้อง เฮาก็เมือหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน มา เฮาก็มาฮอดเฮือนแล้ว พ่อตากำลังเข้าครัว
สวัสดีพี่น้อง
เพิ่นสิซอยปลาบ่ ลาบซอยเอาบ่
ลาบคนหรือลาบซอยได้
สองโตสิลาบ โตหนึ่งสิต้มให้น้องเม็ดพี่น้องเอ้ย ตากำลังข้างหม้อ ให้หม้อน้ำมันฮ้อนมันเดือดนะ ตาสิเอาปลาลง สิต้มให้น้องเม็ดเพิ่น เพิ่นยังบ่ได้กินปลาแดก เฮาก็ใส่แต่เกลือกับน้ำปลาจักหน่อย แป้งนัวลงนิดหนึ่ง ส้มมะขาม ใบผักหอมใส่ มันก็ไข้ขึ้นแน่แล้วน้องเม็ดก็ได้ ใบล้างแผล เอาสำลีออกแล้ว แล้วก็เพิ่นเอาสำลี เอายาใส่ในสำลียัดเข้าไปไว้ให้อีก ใส่ให้อีก มื้อแลงเพิ่นให้ถอด ใส่พ่อตาลาบกินกับต้มหน่อไม้ไล่พี่น้องเอ้ย ว่าแม่ตามาแต่ในเมืองกับน้องเม็ดน่ะ แวะซื้อในข้างทาง มาต้ม มีแต่ยอดเลย กำลังแซะ แซะเนื้อออกต่างหาก โซกแสบเจ้าคือป่วนแท้ พ่อแม่ไหมลูก
สบายดีก่อนลูก
ทูจ้าพ่อแม่
จ้า อยากได้อัน
ทูจ้าพ่อแม่ เอ้ย ยิ้มหวานแน่ โอ้ย ขอแน่ น่ะ ขอได้น่ะ ขอแน่ ยิ้มหวาน พี่ๆ ยิ้มมาทางป้าลุงพี่ ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ได้ ยิ้มหวานลูก กินหยังน่ะ เอ้ย ยิ้มหวานได้ คือตาหิบแท้น่ะ เอาไหม สั่งเด้ สั่งเด้ เอามา เอาไหม ทิมแท้ตัวนี้ ยิ้มหวานไหม ใครอยากได้ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานไหม ได้ ยิ้มหวาน โอ้ย แสบเอ้ยพวก ป๊าดโต กินอย่างเดียว อ่ะ ฟ้อนงามแน่ ฟ้อนงามให้ป้าลุงเบิ่งหน่อยลูก
จึงจึงจึง
จึงจึง เจาะจึงเจาะจึงเจาะจึงจึง เจาะจึงจึงจึง เจาะจึงจึง จึงจึงดู แนมอีกได้ มาแนมอีกได้ผม มาแนมอีกได้ผม มาแนม อ่ะ เจาะจึงจึงเด้ อ่ะ แนมอีกได้ <laughs> สิมาซอยพ่อใหญ่ต้าอีกเลยเด้อผม แม่นสะแสบ จะแม่นสะแสบ
ไปใช้ ไปทางไหนลูก
แม่ใหญ่ต้ากำลังเซาะแซะสิลาบพี่น้อง เกมสิลาบ แม่ต้าต้มปลาให้น้องมิดกันพี่น้อง หม้อต้ม ให้น้ำมันฮ้อน เฮาก็เอาปลาลง แล้วก็ลงเกลือ ลงส้มบักขามลงไป ผักหอมลงไป เด้ แม่ต้าลงปลาไปเลยพี่น้อง ปลาตะเพียนตัวบักใหญ่ ไปหากินก็ได้สมความตั้งใจพี่น้องเอ้ย ได้ปลาใหญ่สามโต ตัวนี้มาต้มให้ลูกชาย ตัวนี้สองโต พ่อต้าเพิ่นสิลาบ ส่วนลูกกิน สู่แม่ใหญ่กิน อันนี้ต้มให้น้องมิด เพิ่นบ่กินปลาร้า เพิ่นบ่กินปลาแดกพี่น้อง เฮาต้องแยก ต้มใส่แต่เกลือกับบักขาม ส้มหอมนี่แหละ ใส่น้ำปลาลงนิดๆ ให้เพิ่นซดน้ำ แล้วก็กินกับข้าวเหนียว กะเฮิงเติบแล้วเพื่อน้องมิดสิได้กินปลาร้านะ สิได้กินปลาแดก เฮาก็ได้ซอกหาแนวกินนี่แหละให้เพิ่น เพราะว่าเพิ่นหากินเองยังบ่ได้ดอกพี่น้อง ช่วงนี้ดูแลตัวเองก็ยังบ่ได้เลย เฮาก็ยังได้ดูแลเพิ่นคือเก่า เฮาใส่เครื่องปรุงไปก่อนพี่น้อง แล้วพี่น้อง เฮาก็ต้มใส่หัวข่า ผักหอมบั่ว ส้มบักขาม ชูรสนิดหนึ่ง เกลือ น้ำปลา หอมมันหวนนะพี่น้องเอ้ย ต้มให้น้องมิดนี่ เพิ่นสิมักกินต้ม คันปิ้งมันแห้งเพิ่นว่า เฮาก็สิได้ลาสำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาฮับดูฮับชมหลายๆ พี่น้อง สบายดี